วันนี้นะครับก็จะเป็นการถอดบทเรียนองค์ความรู้เกษตรกรต้นแบบ Smart Farmer นะครับ ด้านการทำลำไยนอกฤดูนะครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลทากาศเหนือนะครับครับที่จะได้มาถอดบทเรียนกันในวันนี้ครับ ท่านนายกดำรงจินกาศนะครับก่อนอื่นเนาะก็จะขอเพื่อท่านนายกได้เล่าเกี่ยวกับการทำการเกษตรเนาะตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับเนาะอย่างของท่านนายกนี่ทำการเกษตรมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาเลยก็ครับ
ครับ ปกติก็มันก็อย่างลำไยอะไรเราเกิดมาก็หันว่าต้นลำไยมันมีเต็มบ้านเต็มเมืองเราเนาะ
แสดงว่าสมัยพ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ทำลำไยมาอยู่แล้ว
แต่ ฮะเพิ่งแต่ว่าเพิ่งจะทำเป็นเหมือนตามไปตามธรรมชาติเลยเนาะอาศัยธรรมชาติปีใดหนาวก็จะได้ผลผลิตดี
ครับ ครับ
ปีใดฟ้าฝนดีก็ทำให้ลูกมันมีคุณภาพเนาะแต่พอระยะหลังมันเราต้องก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเทคโนโลยีเกษตรเข้ามามาช่วยเหลือ
ครับ
อ่าช่วงแรกๆนั้นก็ยังอาศัยเรื่องเทคโนโลยีมาทำเพื่อเพิ่มคุณภาพเนาะแต่พอปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเริ่มมีการรู้จักกับสารโพแทสเซียมคลอเรตเนาะ
อืม
ก็เริ่มมีการใช้โพแทสเซียมคลอเรตแล้วก็อ่าเพื่อที่จะเอามาทำลำไยให้มันหลงฤดูเมื่อก่อนเพิ่นฮ้องลำไยหลงฤดูเนาะ
ครับ
สุดท้ายมาตอนนี้ก็ออกปากกันก็กลายเป็นลำไยนอกฤดูครับ
อืม
ซึ่งการทำมาอย่างตัวผมนี่ทำลำไยมาเกือบสาวปีนะครับ
เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันเนาะ
เริ่มต้นจริงๆนะครับประมาณสาว
ก่อนก่อนหน้านั้นก็คือเป็นการทำตามฤดูปกติ
ครับ
แล้วในช่วงก่อนหน้านั้นองค์ความรู้ที่เราทำอยู่เนี่ยเราทำโดยเอ่อศึกษาจากไหนหรือว่าทำจากที่พ่อแม่ทำมาหรือว่าหันคนอื่นทำแล้วก็ทำตามๆกันมาเป็นลักษณะอย่างไรครับท่าน
เมื่อเมื่อดีจริงๆอะทำทำตามอ่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เป็นทำกันมาเนาะ
ก็คือเป็นการทำต่อกันมาโดย
อ่าแต่ต่อต่ออาชีพมา
ก็คือใช้ความรู้ประสบการณ์ที่เคยทำกันมาเนาะก็ยังไม่ได้มีองค์ความรู้อย่างที่
ครับ ผมได้มีองค์ความรู้อย่าง
ครับ
อย่างส่วนตัวผมจริงๆเราได้เรียนผมก็จบสายเกษตรมาเนาะ
อ๋อครับ
ก็เลยเรื่องเรื่องปุ๋ยเรื่องดิน
ครับ
อ่าเรื่องสภาพภูมิอากาศนี่เราพอที่จะเอามาเป็นแผนประเด็นหนึ่งที่จะทำให้ลำไยเรามีคุณภาพแล้วก็ได้ผลผลิต
อืม ครับ แสดงว่า ครับของท่านนายกจบจากที่ไหนมาครับผมตอน
ดีขึ้นเนี่ย ผมจบราชภัฏเชียงใหม่ครับ
อ๋อได้เรียนด้านการเกษตร
ตอนนั้นครับตอนนั้นจบเป็นเอกอ่าเทคโนโลยีการเกษตร
อืมก็เลยมีพื้นฐานตรงนี้มาอยู่แล้วนะครับอ๋อจากเดิมที่เราทำทำแบบธรรมดามาเนาะที่เอ่อที่นายกได้เริ่มเข้าสู่กระบวนการทำลำไยนอกฤดูอย่างจริงจังเนาะเกิดจุดเปลี่ยนในตอนไหนครับถึงถึงได้มาทำ
ครับ ครับ
ครับ
อ่าเริ่มการที่เข้าอ่ามารู้จักเรื่องสารโพแทสเซียมคลอเรตนะครั้งแรกนะฮะคนที่รู้จักอ่าสารโพแทสเซียมคลอเรตและเข้ามาบ้านทานะครับตอนนั้นอาจารย์จรูญมิ่งแก้วซึ่งเป็นเป็นเกษตรอำเภออยู่ รู้สึกแต่อยู่ตอนนั้นอยู่ลีเนาะ ก็เป็นญาติอ่าเปิ้นมาเปิ้นมาเป็นเขยเนาะ แล้วก็ได้รู้จักท่านดอกเตอร์สมสวยปัญญาสิทธิ์ซึ่งเป็นท่านเกษตรจังหวัดคนปัจจุบันเนาะ ตอนนั้นก็มานั่งคุยกันเรื่องสารโพแทสเซียมคลอเรตในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนาะ ก็เริ่มเอาเข้ามาทดลองที่แปลงของพ่อศรีทน แล้วก็แปลงของของผมนะฮะตอนนั้นทำกันครั้งแรก ในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พอทำครั้งแรกนั้นก็รู้สึกได้ผลดีมากแล้วก็ได้ได้สตางค์กันยกใหญ่เลยเนาะตอนนั้นถึงสาร โพแทสเซียมคลอเรตตอนนั้นในราคาที่กิโลกรัมละห้าร้อยบาทนะตอนนั้น
อ๋อ
ก็ถือว่าแพงมากตอนนั้นแต่แต่ทำแล้วทำให้ลำไยขายได้กิโลร้อยห้าสิบตอนนั้น
ครับนะตอนนั้น อืม
ครั้งแรกขายได้ร้อยห้าสิบร้อยซาว พอปีที่สองมาเริ่มลดลงมาเหลือร้อยเหลือแปดสิบ
ครับ
พอทำปีมันลดลงมาเรื่อยๆจนปัจจุบัน <laughs> แต่เรื่องของการทำลำไยนอกฤดูนะเขาใส่ครั้งแรกนะฮะจะเป็น อ่ามันเป็นการทำให้พืชเกิดการช็อกเนาะทำให้เปิ้นรู้ตัวเปิ้นจะตายแล้วก็ ออกลูกแต่ถ้าเราทำต่อแห่งปีหนึ่งจะเกิดปัญหาตัวมาละ อันนี้คือเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่จะเกิดปัญหาให้กับเกษตรกร
อืม
เกษตรกรหรือว่าเจ้าสวนทุกคนนะถ้าทำครั้งแรกโดยการราดสารโพแทสเซียมคลอเรตนี่ป๊อกหมดนี่เนาะคนบ้านเมืองเอาป๊อกหมดก็คือได้หมด
อืม ครับ
<laughs> ก็ช่วงนั้นมันอาจจะเหตุผลเหมือนหนึ่งเนาะสารโพแทสเซียมคลอเรตอาจจะบ่มีการปลอมปนเนาะ
อืม
พอช่วงหลังมาใส่ถ้าใดก็ออก
ครับ
เพราะมันเป็นการใส่รอบสองรอบสามรอบสี่แต่ระหว่างรอบหนึ่งนั้นมันเป็นต้นเป็นสมบูรณ์อยู่หันหลายเนาะพอรอบสองรอบสามรอบสี่มาเนี่ย เกษตรกรซึ่งซึ่งบางรายเปิ้นมาได้สนใจเรื่องของความสมบูรณ์ของต้นลำไยหรือว่าการ บำรุงต้นหรือการเตรียมต้นเนี่ยบ่มีนะฮะพอครบรอบปี มาราดสารแหมมันก็จะบ่ออกเนาะถึงออกก็ออกน้อยฮะบ่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเนาะได้ผลผลิตต่ำนะฮะ
อืม อืม
ก็เลยต้อง
ครับ
ต้องเรียนรู้ไปในตัวเนาะล้มลุกคลุกคลานหลายปี
<laughs> เออก็คือในช่วงแรกในการนำมาใช้เนี่ยก็ยังบ่มีหลักสูตรหรือตำราไหนเตื้อ เป็นการทดลองทำ ด้วยตัวเองมาก่อนนะครับ
ครับครั้งครั้งแรกนี่เป็นการทดลองทำด้วยตัวเองโดยการแนะนำของท่าน เกษตรจังหวัดนะฮะ
ครับ
ครั้งแรกก็แค่ง่ายๆเพื่อก็บอกแค่เอาโรยบนผิวดินเพื่อก็โชว์พอเนาะก็เอาแค่โรยบนผิวดินต้นนี้ใส่หนึ่งกิโลเด้อก็ เอาโรยโรยบนผิวดินแล้วก็น้ำราดตอนนั้นเรายังไม่มีระบบสปริงเกอร์ยังก็คือใช้ บีบราดธรรมดาฮะแต่ก็ได้ผลดีครั้งแรกนะ
อืม ครับ
พอครั้งที่สองก็ไปเลย
<laughs>
<laughs> พอไปปุ๊บก็เป็นการเริ่มต้นที่เราจะต้องขวนขวายหาความรู้เนาะพอดีมีกลุ่มคนจีนเปิ้นมาทำ รู้สึกเปิ้นจะมาเช่าที่สวนอ่าตอนนั้นของลุงจักแก้วก็ก็ว่าสวนไปนะเขาผมจำผิดนี่นะ
ครับ
เปิ้นมามาใส่แล้วก็ มันมีวิธีการหลากหลายเนาะตอนนั้นไปดูหนึ่ง อ่าโรยบนดินเหมือนกับที่เราหันทุกวันนี้ อันที่สองเปิ้นขุดรากเลยนะครับผมไปเห็นยังตกใจว่าอย่าทำได้วันนี้นะ
อืม ครับ
คือเปิ้นจะขุดแวดต้นลำไยนะฮะ ลึกเข้าไปประมาณหนึ่งหน้าจอบ อ่าแล้วก็เอาสารโพแทสเซียมคลอเรตโรยไปตรงบริเวณที่ที่เปิ้นขุดนะฮะ
อืม
ก็ได้ได้ไปดูนะ
อันนี้คือเราไปดูจากที่เปิ้นทำประสบ
ฮะจากประสบการณ์อย่างคนจีนเปิ้นมาทำเนี่ยเปิ้นบอกเปิ้นเปิ้นเป็นคนจีน
ครับ ครับ
มาเช่าทำนะ แต่ผมไปดูแล้ว แฮมปีหนึ่งมันก็เหมือนกับเฮา
อืม
<laughs> ก็คือ บ่ออกนะฮะ แต่ปีแรกที่เปิ้นใส่นั้นมันออกมันก็คงเหมือนกับที่เฮาเคยโดนเหมือนกันเนี่ย
ครับ
พอไปดูแฮมปีเปิ้นก็ปะปลายเหมือนกันเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งฉีดลงดินเขาบอกว่าฉีดลงดินดี แต่นั่นก็คือพ่นและมีเปิ้นฮ้องอ่าก้านก้านเหล็กเนาะเอาแทงไปในดินนะฮะ แทงไปดินเออก็โอเคได้ผลดีขึ้น พอขบวนการไม่ได้ศึกษาไปเรื่อยๆถึงเฮาถึงบางอ้อว่า เฮาทำครั้งแรกหากเปิ้นถูกทำลายไปส่วนหนึ่ง พอทำรอบใส่จะถูกทำลายไปทำทำรอบหนึ่ง ซึ่งเฮาได้มีการปรับปรุงเรื่องราก นะฮะ อันนั้นเลยเป็นแนวคิดที่เราเคยเรียนทางการวิชาการเกษตรพ้องก็เลยพลิกมาคิดค้นว่าเออ
อืม
ไอการทำตรงเนี้ยมันจะต้องเริ่มต้นจากการดูแลทั้งทั้งรากทั้งต้นทั้งใบนะฮะเกิดขึ้น
อืมครับ
ก็เลยก็ต้องทดลองทำมาเรื่อยๆฉะนั้น ที่ทำได้มาสี่ปีห้าปีปัจจุบันที่ประสบผลสำเร็จทุกปีเนี่ยก็เกิดจากการเขาทำให้รากมันสมบูรณ์ขึ้น
อืมคือเราได้รู้เทคนิควิธีที่จะพัฒนา
เนาะโดย อ่าใช่
เพื่อให้มันออกผลผลิตตามที่เราต้องการได้ละ
ใช่ใช่
อ่าท่านนายกได้เริ่มจริงๆจังๆเกี่ยวกับการทำลำไยลำไยนอกฤดูเนี่ยมาได้กี่ปีแล้วครับ
ทำตั้งแต่ปีสองพันสี่สิบเอ็ดไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยเข้ามา
อ๋อก็คือสี่สิบเอ็ดนี่คือเริ่มเลย
เริ่มเลยสตาร์ทแล้วก็
หลังจากนั้นก็เริ่ม
ไปเรื่อยๆเลยเขา
ตอนนี้พื้นที่ปิดสวนลำไยของท่านนายกทั้งหมดมีประมาณ
ผมผมทำเป็นครอบครัวใหญ่เนาะมีตึงของพ่อตาแม่ยายของผมมารวมแล้วประมาณเกือบเกือบแปดสิบกว่าไร่นะประมาณนี้
ครับ ครับ อืมเกือบเกือบแปดสิบกว่าไร่แปดสิบกว่าไร่นี่ตอนนี้เป็นนอกฤดูหมดเลย
ครับผม เป็นนอกฤดูทั้งหมดครับผม
อ๋อครับ บ่ได้บ่ได้คือแบ่งเป็นในฤดูเลยเป็น
ไม่ได้แบ่งเป็นในฤดูเลยครับ
<laughs> ครับ อ๋อแปดสิบกว่าไร่ และนับณถึงปัจจุบันนี้ท่านนายกคิดว่าในการทำลำไยนอกฤดูของท่านนายกนี่ประสบความสำเร็จหรือยังครับ
เท่าที่ดูแล้วผมก็ก็ถือว่าทำให้เราบ่ขาดทุนละเนาะทำมาถึงณปัจจุบันนี้เราเราเราไม่ได้อู้กับว่าขาดทุนเหมือนเปิ้นละ
ครับ
บางคนปีนี้เปิ้นทำได้เต็มที่ได้เต็มได้เงินเยอะเนาะพอแฮมปีเปิ้นมันจะหลุด คือบ่คุ้มค่าบางทีใส่บ่ออกนะแต่ของเรานี่เคิร์ฟที่ทำมาทุกทุกวันนี้ก็คือได้กำไรสูงสุดแล้วก็จะลดเพดานลงหน่อยหนึ่ง
อืม
แต่บ่ขาดทุนยังมีกำไรอยู่แฮมปีหนึ่งก็จะปิกไปที่ตัวเก่าคือกำไรสูงสุดต่อนะครับ
แต่บ่ขาดทุน ครับ อ๋อก็คือเริ่มอยู่ตัวในระดับที่อยู่ตัวได้แล้วนะครับ
ครับผม เพราะมันเป็นระบบธรรมชาติของต้นลำไยโดยเพราะว่าปกตินะธรรมชาติเปิ้นมันจะให้ อ่าเปิ้นของให้ผลผลิตปีเว้นปีเหมือนกันเพราะอย่างนั้นก็สืบเนื่องมาจากที่
อืม
ปีนี้สมมติมันออกลูกเต็มต้นเนาะน้ำหนักเป็นสมมติว่าต้นต้นหลังๆนะประมาณ ร้อยห้าสิบกิโล เปิ้นเอานำธาตุอาหารอย่างที่ในดินที่เราลงให้ในลำต้นออกไปเลี้ยงลูกเปิ้นจนเสี่ยงเนาะ พอเขาพักตัวเปิ้นแค่สี่เดือน ก็ทำให้เปิ้นคล้ายๆว่า อาหารในลำต้นอาหารในที่เปิ้นสะสมไปหมดไป มันก็เหมือนกับคนคนบ่สมบูรณ์นี่เนาะ
อืมครับ
พอจะออกลูกกับการมาลูกก็ค่อนข้างที่บ่สมบูรณ์ละอย่างประมาณนี้
ครับ
แต่ถ้าเรามีการปรับปรุงที่ดีทำให้เปิ้นอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมมีความสมบูรณ์ปุ๊บ ก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ต่อเนื่องเหมือนกับที่ที่ทำไปทุกครั้งเนี่ยฮะแต่ก็ยังลดนะฮะอย่าได้อย่าได้ก็มันก็ ถึงให้เต็มที่มันก็ต้องลดลง
อืม
บางส่วน
ครับ
เพราะแฮมปีเปิ้นจะให้เฮาให้แฮมเต็มที่
ครับ
นะ
ก็ถือว่าณ ณ ความสำเร็จในวันนี้ ก็ต้องผ่านการทดลองทั้ง
ครับ
ประสบความสำเร็จล้มเหลวมาในนั้นเนาะ ระหว่างที่ทำมานะครับท่าน
ต้าวเราต้าวกันมาหลายรอบไป
<laughs> หลายรอบ ท่านนายกคิดว่าการทำลำไยนอกฤดูเนี่ย ถ้าปัญหาที่เราเจอมันมี มันมีอะไรอย่างพ้องครับ
ปัญหาในในถ้าเขาพูดในภาพรวมทั่วไปเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องของสารเนาะ ทุกวันนี้เราเกษตรกรไม่ค่อยสนใจเรื่องของการไปซื้อสารเนาะ เพราะปัจจุบันนี้คนพ่อค้าเนาะเปิ้นเอามามันเป็นเชิงพาณิชย์เปิ้นเอามาผสม
อืม
จากสารโพแทสเซียมคลอเรตที่มาจาก ต่างประเทศเพราะว่าเป็นเป็นของที่ออกจากเอ่อออกจากอุตสาหกรรมแล้วมีการเทศข้ามประเทศมาเรียบร้อยเนาะ
อืม
เป็นของเปิ้นฮ้องขึ้นอยู่กับกระทรวงกลาโหมเนาะ
ครับ
เปิ้นมีการเทสมาเตโอเคเปอร์เซ็นต์สูงเปี้ย แต่พอมาบ้านเราเนาะพ่อเปิ้นฮ้องพ่อค้าหัวใสเนาะ จากหนึ่งกิโลเปิ้นเอาไปผสมวัสดุอื่นทำให้กลายเป็นกิโลครึ่งสองกิโลไป เพิ่มปริมาณเนาะ
อืม ก็คือทำให้คุณภาพ
ความเมื่อเปอร์เซ็นต์ของความเข้มข้นของสารโพแทสเซียมคลอเรตลดลงอันนี้เป็นแห่งหนึ่งสาเหตุ
ของสารลดลง อื มอันนี้เป็นปัญหาหนึ่งครับ
ครับผมเพราะเคยเจออันนี้ตอนนั้นนานผมได้ทำโครงการลำไยนอกฤดูตำบลทากาขึ้นเนาะ โดยรวบรวมกลุ่มเกษตรกรได้เข้ามาทำลำไยนอกฤดูร่วมกัน ไปเอาไปเปรียบเทียบนะครับเปิ้นอันนี้เจ้านี้ขายซื้อมาตอนนั้นถังยังตกอยู่ประมาณอ่าอยู่ห้าพันกว่าบาทเนี่ยเนาะตอนนั้น แล้วถ้าไปเอาแหมเจ้าหนึ่งสามพันกว่าบาทนี่ครับ ไอ้กลุ่มที่ทางกลุ่มของ ทำลำไยนอกฤดูไปเอาที่สหกรณ์ไปเอาที่บริษัทที่เชื่อถือได้เนาะก็ออกกันทุกคน แต่แหมสี่ห้าคนที่ไปเอาสารถูก
อื
เอามาใส่มันหมอก
มเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนเลย
อ่า ครับผมทีนี้ก็เลยถามว่าสารที่เหลือมีอยู่กอง ก็เลยไปเอาสารที่คนที่หมอกก็คือทุกวันนี้เป็นเป็นสารวัตรตำบลอากาศเท่านี้นะเป็นเป็นสารวัตรกำนัน
ครับ ครับ
ก็เลยเอาสารโพแทสเซียมคลอเรตตรงที่เหลือเนี่ย เอา กับของที่ของกลุ่มไปขอแม่โจ้เปิ้นเทศวิเคราะห์เฮ้อนะฮะปรากฏว่าเปิ้นมีแค่สามสิบ
วิเคราะห์ครับ
สามสิบหกจุดเจ็ดหรือสามสิบเจ็ดจุดหกนะ
อืมมีสารอื่นผสมอยู่ตัวเองอืม
ครับผมของเรามีเก้า เก้าสิบเจ็ด
โอ้
กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ของเปิ้นที่ใส่บ่ออกนี่เปิ้นมีแค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ซึ่งเกษตรกรจะรู้เนาะว่า
สามสิบ อื ม
มันปลอมปนมันมีอย่างพ้องเพราะเราดูด้วยตาเปล่าเราอาจจะเราจะบ่ฮู้ฮะ
มันต้องผ่านการวิเคราะห์ในห้องแล็บเท่านั้น
อันนี้คือ ครับผม
อ๋อ นี่ก็คือข้อที่เป็นปัญหาหลักๆเลยเรื่องการใส่สารใช้สาร
ที่เป็นปัญหาครับ เพราะคนซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อสารนี่ที่ไหนถูกจะ
ครับ
ไปเอาหั่นนะด้วยความคิดที่ว่าร้านนี้ถูกเหมือนกันเหมือนกันเนี่ยที่จริงมันมีอย่างแอบแฝงทำลึกอยู่ตรงนี้เนาะ
<chuckles> ครับ เออหลายอย่าง
ครับ
ต้องต้องดูดีๆ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าการรวมกลุ่มกันแล้วไปซื้อผ่านที่มันมีมาตรฐานเนี่ยจะดีกว่าเนาะครับ
มีมาตรฐานเนาะเป็นเป็นร้านหรือเป็นสหกรณ์หรือที่เปิ้นสามารถที่จะเทสให้เขาได้ยิ่งดีนะตัวนี้
ครับ อืม ครับ ท่านนายกคิดว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จในการทำลำไยนอกฤดูเนาะ ถ้าอยากจะบอกให้เกษตรกรคนอื่นที่เปิ้นอยากจะทำเนี่ย ท่านนายกอยากจะบอกอย่างไรเพราะปัจจัยอย่างไรบ้างครับที่จะให้สำเร็จเนี่ยครับ
หนึ่ง อันดับแรกอย่างที่ผมเริ่มต้นมาเขาก็ศึกษาหรือที่ว่าเต่าตะกี้มาหลายรอบเลยเนาะจนเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเก่าเนาะก็อยากให้เกษตรกรเนี่ยต้องมานั่งวิเคราะห์ตัวเก่าให้กำแล้วเราคือว่าทุกคนบางคนเขาได้เปิ้นห้องใกล้เกลือกินด่างไงประมาณนั้นเนาะพอไปหันนั่นหันนี่ก็หยิบเอาแค่บางส่วนมาใช้เลยนะโดยไม่ได้คิดถึงขบวนการที่เขาจะต้องเริ่มต้นที่ดีก่อนฮะหนึ่งอย่างน้อยเราต้องศึกษาความมีความรู้เรื่องของต้นไม้พ่องว่าต้นลำไยน่ะเปิ้นมีคุณสมบัติจะได้เปิ้นจะฮ้อนจะหนาวอย่างใดเปิ้นจะออกลูกได้ช่วงไหนเนี่ยเขาต้องศึกษาถึงเปิ้นฮ้องสรีระของพืชเนาะแต่เขาผมถึงก็เพียนถึงระดับวิทยาศาสตร์นะเนาะคือใครรู้ว่าเออต้นเนี่ยเปิ้นเออโรคแมลงรบกวนเปิ้นเด้อก็ไปหันมันหันด้วยตาเปล่าอยู่แล้วพวกนี้นะ
ครับ คือต้อง ต้องมีการสังเกต
ใช่สังเกต
ในตัวเหมือนกับเก็บข้อมูลดูแล้วก็สังเกตไว้ตัวเองเนาะ
อ่าคือเหมือนกับว่าศึกษาหาความรู้เรื่องนี้ก่อนเนาะสองศึกษาเรื่องวิธีการอ่าที่จะใส่เนาะก็ปกติยังหันเปิ้นใส่บ้านเฮาเปิ้นจังโดนจี้ขี้ข้างเนาะหันเปิ้นใส่กันเดี๋ยวเมียเจ๊ขี้ข้างแล้วว่าพอวัดไปใส่เอาเปิ้นว่าอันนี้เนาะ
ครับ <chuckles> ครับ
โดยที่ไม่ได้ไอ้ศึกษาด้วยตัวเก่ามาอย่างนี้ว่ามาเมื่อกี้
เพราะ สภาพสวนแต่ละสวนมันสภาพดินแต่ละสวนมันก็บ่เหมือนกัน
ใช่ เหมือนกัน
ต้นลำไยของแต่ละตี้ของเฮาของเปิ้นก็บ่เหมือนกันเนาะ
เปิ้นเปิ้นอาจจะเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยแล้วของตัวเก่าเคยมายื้อสวนสวนเลย
ครับ
พอถึงฤดูกาลใส่สารหันเปิ้นใส่ก็จะวิ่งมาใส่ได้เปิ้นเนี่ยฮะแต่ถ้าเขาโชคดีเขาเว้นปีสองปีเขาได้เขาใส่ปีนี้อาจจะโชคดีก็อวดกันได้เนาะ
ครับ
แต่หารู้ไหมว่าแต่ละปีก่อนที่เปิ้นจะได้เปิ้นก็ต้องเจอปัญหามาหลายรอบแล้ว
ต้องเราต้องมีการเตรียมความพร้อมศึกษาดูก็
ใช่อันนี้เขาเขาเขารู้ละอันที่สองหาความรู้เรื่องอ่าวิธีการใส่หาอ่าแหล่งสารอย่างที่ดีอย่างนี้นะครับพอใส่เรียบร้อยแล้วมันออกก็คือโชคดีไปเนาะแต่ปัญหาหลักๆที่เราเราบ่คิดถึงกันเนี่ยก็คือเริ่มต้นการดูแลที่ดีเนาะความจริงถ้าจะอยากให้เกษตรกรทุกคนมันเริ่มต้นจากรากเนาะอย่างที่อู้ไปเมื่อกี้คือเริ่มต้นที่รากต้นใบเนาะเราต้องมาเริ่มสังเกตตั้งแต่รากว่าตัวเนี้ยปีนี้มันแล้งเต็มที่น่ะอ่าเราได้มีการดูแลเรื่องระบบรากมันไปไปหรือยัง ถ้ายังบ่ได้ดูแลเรื่องระบบรากเนาะ เขาราดสารโพแทสเซียมเปอร์คลอเรตไปมันก็จะทำให้เรา อ่า เหมือนกับเสียจังหวะไปละหนึ่งหนึ่งหนึ่งขั้นตอนนี่เนาะแต่ถ้าเราเตรียมความพร้อมเรื่องเรื่องรากเรื่องต้นเรื่องใบมีความพร้อมปุ๊บ การราดสารโพแทสเซียมคลอเรตก็จะทำให้มันเกิดประสิทธิภาพได้ได้ดีหรือ อ่าเป้าหมายที่เขาตั้งไว้จะประสบผลสำเร็จ แต่ถ้าเราไม่ได้เริ่มต้นที่ดีปุ๊บ มันก็เหมือนกับนักกีฬาเนาะเปรียบเทียบไปกับไม่ได้ซ้อมไม่ได้ฟิต
<laughs>
ไปก็ถ้าน็อกไม่ได้ก็จบเนาะ
แม่นครับ <laughs> ครับ
<laughs> ถ้าน็อกไม่ได้ก็ จะต้องการเบิ้ลอย่างเดียวนะครับ
เราได้เตรียมตั๋วมาเลย
ไม่ได้เตรียมตัวเลย
ครับ
นะฮะ
อืม
ฉะนั้นจะต้องหาหาความรู้เนาะและหา แหล่งวิชาการนะเข้ามานะแล้วก็ดูแลลำต้นเพิ่นให้ครบกระบวนการ ซึ่งที่นี่ที่ที่ทำที่ประสบผลสำเร็จก็คือเริ่มตั้งแต่การเตรียมต้นเนาะ ครั้งแรกหลังจากที่เรามีการเก็บเกี่ยวเสร็จก็ก็จะมีการเตรียมต้นตัดแต่งกิ่งนะครับ เหมือนหันตั้งหลังเนี่ยเนาะเป็นการเก็บเสร็จเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบแปดกุมภา
ครับ
เราตัดแต่งกิ่งเสร็จก็ให้ปุ๋ยให้น้ำนะฮะ ปุ๋ยนี่ก็ให้ทั้งอินทรีย์
ครับ
ให้ทั้งเคมีควบคู่กันไปบางส่วนนะครับ
อืม
ต้องเอาใบเพิ่นออกให้ได้ ตอนนี้ระยะก็วันนี้วันที่สาวันที่หนึ่งเนาะที่หนึ่งเมษาก็เข้ามาเดือนเศษๆนะเขาก็จะได้ใบชุดแรกแล้วนะครับตามที่เห็นเนี่ยช่วงนี้มันจะไม่ค่อยงามเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นลำไยที่เป็นบ้านห้องบ้านเฮาห้องโรคหงอยนะฮะ
ครับ อืม
มันก็เลยใบมันเลยบ่ค่อยหนา
อืม ครับ
ทำอย่างหนึ่งปีนี้มันค่อนข้างที่จะแล้งด้วย
ครับ
น้ำก็ หายากเลยพี่
<laughs> ครับ
<laughs> ก็เลย ดูแลได้แบบเต็มที่นะแต่ชุดแรกเขาได้เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
อืม
เดี๋ยวเขาจะรอใบแหมรอบหนึ่งก็คือทำให้ใบรอบที่สองออกนะ
อ๋อ ครับ ครับ
หลังจากที่ใบรอบที่สองออกปุ๊บเราต้องมีการเตรียมทั้งดินเตรียมทั้ง ใบเนาะ ดินเขาก็จะใส่ทั้งปุ๋ยเน้นปุ๋ยเคมีละเนาะตอนนี้คือเริ่ม
ครับ
วงจรมันทาง ที่นี่ฮะโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลทากาศเนี่ยฮะของกลุ่มทำสวน ของอ่างแม่กึมเนาะ
ครับ
คือจะมีเวลาดูแลต้นแค่สี่เดือนเข้าเดือนที่ห้าเขาก็จะราดสารละนะซึ่งเป็นระยะเวลาที่เตรียมต้นต้นน้อยที่สุดนะ
อืม อ๋อ ครับ
ในเชิงวิชาการต่างๆเพิ่นต้องหกเดือนแปดเดือนหรือปีเว้นปี
ครับ
ที่นี่เอาเว้นแค่สี่เดือน
<laughs>
<laughs> เดือนเดือนที่ห้าแต่งงานกัน
โอ้
<laughs> เดือนที่ห้าแต่งงานกัน
ต้องมีเพราะฉะนั้นสามสี่เดือนนี่ต้องเร่งบำรุงขนาด
ครับต้องเร่งครับผม
ครับ
ฉะนั้นพอเขาเร่งเปิ้นได้ใบชุดแรก
อันครับ เดี๋ยว ครับอันเดี๋ยวผมจะ คือจะทำลงเจาะลึกแบบรายละเอียดแต่ละขั้นตอนเนาะอันเดี๋ยวจะให้ท่านนายกอ่าช่วยอธิบาย
ได้
ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกโดยโดยละเอียดใหม่กันแล้วกันเนาะ
ตัดตัดแต่งกิ่งนี่เนาะโอเค
อ่าเดี๋ยวเราจะลองว่าตัดอย่างไรเนาะโอเคครับอันเดียว
ครับผม
เดี๋ยวเราจะลองลองลึกในละเอียดแต่ละขั้นตอนครับ